ลานจอดรถของเทศบาลเมืองควนลังค่ะตอนนี้กลายเป็นกองอำนวยการเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อพยพนะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลทั้งหมดค่ะรวมถึงผู้อพยพบางส่วนต้องลงมาช่วยกันประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับคนที่อยู่ในศูนย์อาหารบางส่วนค่ะถูกจ่ายไปให้กับคนที่อยู่ในชุมชนที่ยังออกจากบ้านไม่ได้ก่อนหน้านี้ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ค่ะมีคนหลายจังหวัดมาอยู่นะคะอย่างเช่นนราธิวาสและก็ยะลาที่เขาไม่สามารถกลับบ้านได้วันนี้ออกจากศูนย์อพยพแล้วคนที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่จะเป็นคนหาดใหญ่ที่กลับเข้าบ้านไม่ได้เช่นกันเพราะว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าค่ะ ชาวบ้านจับจองมุมต่างๆของเทศบาลเมืองควนลังทั้งในห้องประชุมห้องโถงและจุดที่มีปลั๊กไฟหลับนอนอยู่แบบนี้มานานหลายคืนแล้วค่ะ ส่วนบางคนเพิ่งอพยพเข้ามาเมื่อคืนนี้หลังติดอยู่ในบ้านไม่มีใครช่วยเหลือเมื่อน้ำลดก็รีบออกมาหาอาหารประทังชีวิตก่อน หลายครอบครัวอยู่กับน้ำรอการช่วยเหลือนำไปสู่การสูญเสียคนที่รักในครอบครัว ครอบครัวของคุณยายละไมมีกันทั้งหมดห้าคนแต่วันนี้มาอยู่ที่ศูนย์อพยพแค่สี่คนหลังลูกสาวที่พิการถูกน้ำพัดจมหายไปภายหลังพบว่าเสียชีวิตแล้ว คุณยายบอกกับดิฉันว่ารอการช่วยเหลืออยู่นานแต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เห็นลูกสาวถูกน้ำพัดไปต่อหน้าแต่ว่าคว้าไว้ไม่ทัน วันนี้มีเงินติดตัวเพียงแค่สองบาทต้องเลี้ยงดูหลานที่พิการอีกสองคนชีวิตลำบากมากท่ามกลางวิกฤตของน้ำท่วมอีกไม่กี่วันก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละ สามพัน บาทคงต้องนำเบี้ยคนพิการและเบี้ยผู้สูงอายุจ่ายค่าบ้านไปก่อน
ยายอยู่บ้านกับตายายสองคนเหรอจ๊ะ
ค่ะ เช่าบ้านอยู่เดือนหนึ่งสามพัน เบี้ยพิการเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยวันที่หนึ่งที่ไปกดให้เขาทุกเดือนเลย
แล้วค่ากินเหรอจ๊ะคุณยายจ๋า
ค่ากินค่าปิดพริกจ้างมั่ง เก็บขวดมั่ง ดูหมอมั่งและดังนั้น ดูดวงก็ได้ยี่สิบสามสิบบาทนั่งดูดวงที่บ้าน ไม่มีปัญญา บาทเดียวดึงเดียวไม่ติดกระเป๋าลูกเอ้ย ไม่มีเนี่ยเหลือสองบาท
ไม่ต่างกันกับครอบครัวนี้ต้องมาปูเสื่อนอนอยู่หน้าประตูทางเข้าเทศบาลเธอเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะที่อพยพเด็กออกมาตั้งสิบสองคนเพิ่งออกจากบ้านได้เมื่อคืนนี้หลังน้ำลด ลูกของเธอออกมาพร้อมกับอาการป่วยปวดท้องและไม่สบายตัวเพราะว่าระหว่างที่อยู่ในบ้านต้องทนดื่มน้ำฝนที่รองจากหลังคาไม่มีอาหารปรุงสุกที่สะอาดรับประทาน เมื่อคืนเป็นอาหารมื้อแรกที่ได้กินแบบอิ่มท้องเด็กๆได้นอนหลับส่วนเธอเองยังคงเป็นกังวลห่วงบ้านและอุปกรณ์ทำขนมที่เป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัว เธอบอกว่าตอนนี้ยังรู้สึกผวายังไม่กล้ากลับเข้าบ้านกลัวว่าจะมีฝนตกเพิ่มและน้ำจะท่วมบ้านอีก
ก็คือกลัวน้ำจะมาอีกงั้นก็เลยไม่พาไม่กล้าพาลูกกลับเข้าไป
สมาชิกในครอบครัวมีกี่คน
ก็ถ้าเกิดรวมแฟนรวมแม่ก็ประมาณสิบสิบสิบห้าคน
อ๋อสิบห้าคนใช่ไหมคะ
ใช่ แต่แต่เอ่อที่เป็นยี่สิบกว่าคนคือครอบครัวของแฟนด้วย
ตอนน้ำท่วมอยู่กันยี่สิบ
ยี่ยี่สิบยี่สิบสี่คน
ผู้ใหญ่กี่คนเด็ก
ก็เด็กหกสิบสองหลานหนึ่งสิบสามแล้วก็ผู้ใหญ่สิบสิบสองคนผู้ใหญ่สิบสองเด็กสิบสาม
ศูนย์อพยพเทศบาลเมืองควนลังเป็นศูนย์อพยพหลักมีผู้อพยพมากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะเวลานี้มีทีมจิตอาสามูลนิธินำถุงยังชีพจัดตั้งโรงครัวเพื่อแจกจ่ายให้กับคนในศูนย์อพยพและชุมชนข้างเคียงศูนย์แห่งนี้ยังเปิดต่อเนื่องแบบไม่มีกำหนดจนกว่าชาวบ้านจะสามารถกลับเข้าบ้านได้ หลังสถานการณ์น้ำลดค่ะกำลังเข้าสู่กระบวนการเยียวยาเรื่องของทรัพย์สินและสภาพจิตใจวันนี้ดิฉันเห็นทีม เอ็ม แคท ลงพื้นที่ทุกๆศูนย์ที่มีการอพยพเลยนะคะจากการพูดคุยของเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่าพบเคสสีแดงคือสภาพจิตใจย่ำแย่ของผู้อพยพค่ะกินไม่ได้และนอนไม่หลับต้องเข้าสู่ขบวนการรับประทานยาและอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ของศูนย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ชาวบ้านหลายคนบอกกับดิฉันนะคะว่าอยากจะกลับเข้าบ้านแต่ถ้าหากกลับเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไรเพราะทุกการเริ่มต้นต้องใช้เงินทุนแต่ในวันนี้เงินเยียวยาพวกเขายังไม่ได้รับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดค่ะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ